ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน จิตกับเจตสิก จิตคือธรรมชาติที่ทำหน้าที่เห็นได้ยิน รับกลิ่น รับรส รู้สัมผัส ถูกต้อง ตลอดจนธรรมชาติที่ทำให้เกิดการนึกคิด สภาวะของจิตมีหลายอย่าง กล่าวโดยรวมก็คือการรู้อารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งต่างๆและเรื่องราวต่างๆที่จิตไปรับรู้ จิตเป็นนามธรรม และมีชื่อเรียกหลายชื่อเช่นวิญญาณมโนมนัส มนินทรีย์ มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุและมนายตนะเป็นต้น เจตสิกคือ ธรรมชาติที่ประกอบกับจิต ปรุงแต่งจิตทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกัน ทั้งทางที่ดี คือโสภณเจตสิกเช่นเมตตากรุณาหิริโอตปะ เป็นต้น และทางที่ไม่ดีเช่น อกุศลเจตสิกเช่นโมหะโทสะเป็นต้น เจตสิกเป็นนามธรรม ที่เกิดร่วมกับจิต คือเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต รู้อารมณ์เดียวกับ จิต และอาศัยที่เกิดที่เดียวกันกับจิตสภาพของจิต เป็นเพียงประธานในการรู้อารมณ์ แต่การที่จิตโกรธหรือ จิตโลภ เป็นเพราะมีเจตสิกเข้าประกอบปรุงแต่งให้เกิดความโกรธหรือความโลภนั่นเอง จิตเปรียบเสมือน เม็ดยา เจตสิกเปรียบเสมือนตัวยาที่อยู่ในเม็ดยา หรือน้ำ คือจิต ในแก้วใส พอเราเอาสีแดงคือเจตสิกใส่ลงไป น้ำก็จะเป็น น้ำแดงกลมกลืนกันได้ดี ยากแก่การแยกออก ดังจิตกับเจตสิกที่ต้องอาศัยการเกิดร่วมกัน จิตประธานในการเกิดเจตสิก มองในอีกเจตสิกย่อยค่อยเกิดได้ สิ่งนี้มีที่ให้เกิดจึงเป็นไป สองส่วนได้ให้ผสมกลมกลืนดี เป็นดั่งน้ำในแก้วใสไร้สีติด เปรียบดั่งจิตสถิตไว้ไร้แก้วสี เจตสิกสีแดงใสในแก้วที สีน้ำนี้ที่เปลี่ยนไปให้สีแดง เจตสิกกับจิตนามตามธรรมชาติ จิตเกิดขาดเจตสิกได้ใคร่แถลง เจตสิกหาเกิดได้ไม่แสดง ขาดจิตแห่งแสดงไม่ให้เกิดกัน เจตสิกปรุงแต่งจิตให้ติดสี เกิดพร้อมที่มีกับจิตติดสีนั้น มีอารมณ์กลมเกลียวจิตสนิทพลัน เกิดดับกันนั้นกับจิตที่ติดไป เจตสิกเป็นตัวแต่งแห่งดวงจิต ให้ไปติดชิดอารมณ์ชมรักได้ อารมณ์ดีมีพอใจให้สุขไป กุศลได้ให้จิตรื่นชื่นอารมณ์ เจตสิก พลิกผันไปในดวงจิต ปรุงแต่งติดจิตเปลี่ยนไปให้ทุกขม อกุศลปนฟุ้งซ่านการอารมณ์ ความระทมข่มจิตเศร้าเอาจิตตรอม เจตสิกพลิกปรุงแต่งแฝงที่จิต อารมณ์ติดจิตคุณกามตามติดหอม ทั้งรูปฌานอรูปฌานการดีดอม อารมณ์น้อมออมซอมจิตติดด้วยกัน จิตเป็นใหญ่ประธานไว้ในเจตสิก จิตผันพลิกเจตสิกผัสสะนั้น เป็นอารมณ์ผสมจิตให้ติดพลัน ดีร้ายนั้นพลันเกิดดับนับพร้อมกัน